เนเม ตัสสะเปียเกเวตาวอะไรหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะเนเมตัสสะเปียเกเวตาวอะไรหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะเนเมตัสสะเปียเกเวตาวอะไรหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปอยพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปอยธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปอยสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปอยพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปอยธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปอยสังฆังสรณังกัจฉามิ อิตอยปอยสาวแพแกเวตาอะไรห้องสอมาสมพุทโธวิเจจะเรียนสมบันนาวสาวแกตโรกวิตุอนุตตราวเปาราสาธมแมสาเรียทีสัทธาเตียเวียเมนุสานองพุทโธแพกเวตอยสวากขาตอยแพกเวตาวธัมโมสันติหอยกาวอาการอยกาวเอหอยปอยสอยกาวเอาปะเนียอีกาวปอดจอตองเวทิตาปาวินโยเอ็นตอย สาปะตอยปนโนแปะแกเวตาสาวกะสองทาอุจุปะตอยปนโนแปะแกเวตาสาวกะสองทาเยียเยียวะตอยปนโนแปะแกเวตาสาวกะสองทาสามิจิวะตอยปนโนแปะแกเวตาสาวิสองทาเยติตองตอตารอยเป่าราใจอยู่แค่นี้อสะปอรอยสาวเบิกแกแรเอสะแพคเวตาสาวเวกะสองเท้าหานิในยาวปาหานิในยาวเตหอยนิยาวอเจียไรกาวปะหายาวอนุตตรองบุญยาเขตต้องโรกตาโตย
อาริตวานเมตังสเมตาภะทันตัง อาเวียนจิตาจิตาปาริต องแผ่นอนเท้า สักเคกาเมกิรอยตอยทารตะเทจันตาลอยเกวิเม เน ทีเประเทจะแกเนกะรุเวนแก แนะเนเกเกอะหอยหกทุมหอยเกเต หุมมาจะยนตาวแต่เวกะจะแลทารวิสเมเยกะคนทบปะแปะแนแก ติต้นตาสนตอยเกยองมุนิเวละเวจะแนะน้องสากะเวเมสาวนอนตาวสมนตาจักวาเรียวเจ้าปะกะรองและตาแม่ยองเจ้าวนะผู้ปองปริตวาสับแปะแผ่ตาปอยเท้าปานงเอกาเว ร้องเมตองกะตัว ก็ร้องนครต่อยสาวเวสินสมันตาสกวาเรสาวกตะราวกอดสมตาวเทวตาสอดทุ่มนุดน้อยและจดจะสาวนอนต่อยสะแกโมกขตุมอมโมกสามนกาแล้วอายมพระตนตา ทุมโมสามนกาแล้วอายมพระตนตา ทุมโมสวนกาแล้วอายมพระตน ตา